ประเด็นเรื่องของการยกเครื่องเพื่อไทยที่จะมีการประชุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีฮะการจะได้หัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์กันว่าใครที่จะเหมาะสมและใครที่จะมานำพาเพื่อไทยให้กลับมาสู่จุดที่ควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าประเด็นเหล่านี้ต้องมาพูดคุยกับคุณศักดานพสิทธิ์ครับนักวิเคราะห์การเมืองและก็อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยสวัสดีครับคุณศักดาครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณก้องคุณเอเนาะ
ครับ ครับคุณศักดา
ครับสวัสดีท่านผู้ผู้ฟังด้วยครับ
ครับผม
ค่ะ
คุณศักดาประเมินประเมินหน่อยครับเรื่องของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เนี่ยตอนนี้มันมีรายชื่อแคนดิเดตออกมาพอสมควรหลายคนอยากให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าใครเป็นตัวเต็งแล้วต้องควรจะเป็นใคร
อืม
ก่อนจะไปถึงว่าคนไหนคุณสมบัติยังไงและความน่าจะเป็นยังไงผมขอ
ครับ
วิเคราะห์เชิงภาพรวม ก่อนจะเป็นที่มาของการ
ได้ครับ
เลือกหัวหน้าพรรคในวันพรุ่งนี้ก่อนนะ
ครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ประการแรกเนี่ยจากการที่พรรคเพื่อไทยได้มาอยู่เป็นฝ่ายค้าน
ครับ
จากการที่นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ต้อง ต้องพ้นจากตำแหน่งไปเนี่ย มันก็เลยเกิดแนวความคิดกันว่า ถ้าปล่อยอย่างนี้เนี่ย ข้อหนึ่ง พรรคเพื่อไทยอาจจะอยู่ในสภาวะที่ถดถอยเสื่อมถอยลงไปมาก
ครับ
ข้อสองในทางการเมืองเราเชื่อว่า ผู้แทนเนี่ยไม่มีใครอยากจะอยู่ฝ่ายค้าน ซึ่งอาจจะทำให้เลือดไหลออกมาก จึงเป็นที่มาของมอตโต้ว่า คงจะต้องมีการ ยกเครื่องของพรรคเป็น ขนาดใหญ่
ครับ
หลังจากนั้นแล้วจึงเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งเพราะมีกระบวนการสถานการณ์ที่รอรับอยู่แล้ว ที่ท่านนายกอนุทินตอบรับกับ สังคมไว้ว่า จะยุบสภาไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนั่นก็คือปลายเดือนมกราคม ทีนี้กระบวนการในวันนี้จึงมาสู่การลาออกของ อดีตหัวหน้าพรรคคุณแพทองธารเพื่อให้เกิดการปรับปรุงพรรค
อืม
การปรับปรุงพรรคในครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกระบวนการของการปรับปรุงอยู่สักสามปัจจัย
ครับ
ปัจจัยแรกเนี่ยเพื่อ สร้างขวัญและกำลังใจไม่ให้สสเนี่ย ที่จะเป็นแลเห็นว่า พรรคภูมิใจได้เป็นรัฐบาลแล้วจะเป็นรัฐบาลที่ยั่งยืนและเป็นรัฐบาลที่ประชาชนชื่นชมไปเรื่อยๆ ประการที่สองเนี่ย เพื่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่และก็นักการเมืองที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ได้แลกเปลี่ยนความคิดและมาทำงานร่วมกันเพื่อจะเดินหน้าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
และประการที่สาม ต้องสร้างพรรคในเชิงสัญลักษณ์ของผู้นำพรรค นั่นก็คือหัวหน้าและคณะกรรมการบริหารให้เกิดความรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทย
อืม
ยังไม่สิ้นไร้ไม้ต่อยังสามารถเดิน ทางการเมืองต่อไปได้ ในปัจจุบันและสนามเลือกตั้งในอนาคตนี้จึงเป็นที่มาของเหตุการณ์การลาออกแล้วก็การเลือกตั้งหัวหน้าในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
เอ๊ะ นิดหนึ่งนะคะ ก่อน ก่อนจะไปถึงคุณสมบัติที่เขาว่ากันว่า คุณแพทองธารเนี่ยจำต้องลาออก เพราะมีประเด็นเรื่องจริยธรรมอะ เดี๋ยวจะเซ็นรับรองสสไม่ได้ อันนี้มันจริงเท็จประการใดคะคุณศักดา
อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ควรจะปกปิดต่อสาธารณะหรอกพวกผม
ครับ
อืม
เชื่อว่าเป็นความจริง
อืม
อืม
คือเมื่อนายกรัฐมนตรีต้องพ้นไปเพราะขาดคุณสมบัติในเรื่องของการผิดจริยธรรม ในกระบวนการของจริยธรรมไม่ได้บังคับไว้ในกฎหมายพรรคการเมือง ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคแต่มันก็สุ่มเสี่ยงถ้าหากว่ากระบวนการของการต่อสู้จะนำมาซึ่งการร้องเรียน
อืม
เพราะหัวหน้าพรรคจะต้องเป็นคนลงนามตามกฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมายเลือกตั้งในการส่งผู้สมัครในระดับเขตและในระดับบัญชีรายชื่อ ฉะนั้นเพื่อเป็นมาตรการป้องกันข้อนี้ก็ควรจะต้องตัดออกไปซึ่งข้อนี้ก็อยู่ในส่วนหนึ่งของการยกเครื่องเพื่อไทยด้วย
อืม
อืม ค่ะ ค่ะ อะ มาถึงเรื่องของแคนดิเดต ตอนนี้เราเห็นอยู่ สี่ ชื่อนะคะคุณศักดา ในสี่
ครับ
ชื่อที่คุณศักดามองยังไง หรือมันจะมีชื่อที่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามมาอีกคะ
มีใครบ้างครับคุณเอ
คุณจาตุรนต์ ฉายแสง คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ครับ
คุณเอ่อ
ครับ
สุทินคลังแสง อีกท่านคุณส
คุณ
ครับ
รวงศ์ใช่ไหม
คุณสรวงศ์และคุณประเสริฐจันทรรวงทองด้วย
อ่าคุณประเสริฐจันทรรวงทอง เอ๊ะ นับไปนับมานี้จะ ห้า ห้า แล้วสิ
เดี๋ยวนี้มันมีชื่อโผล่มาเรื่อยๆฮะ
อ่า ชื่อโผล่มามีอย่างที่บอกไปค่ะพี่ศักดา
อ่า ไม่มีพงไม่มีคุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเหรอ
อ่าพงษ์กวินด้วยก็เป็นอีกชื่อหนึ่ง
แต่พงษ์กวินเหมือนปฏิเสธไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
อ่าฮะก็มีชื่ออยู่
คะ
อ่า
อืม อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีคุณสุริยะด้วยดิ
ผมขออนุญาต
<chuckles>
<laughs> ค่ะ
<laughs> คุณสุริยะเนี่ยท่านเนี่ยเป็น เป็นนักการเมืองในลักษณะ ค่อนไปในทาง ผู้บริหาร
ค่ะ
อืม
ซึ่งท่านอยู่ในแวดวงการเมืองมานานท่านรู้ว่า ท่านมีจุดเด่นจุดด้อยหรือมีความถนัดที่จะทำอะไร ฉะนั้น ผมมีความเชื่อ ว่าคุณสุริยะจะไม่อยู่ในฐานะหัวหน้าพรรค
อืม
วันนี้มอตโต้ของพรรคเนี่ยอยู่ในระดับของการยกเครื่องเพื่อไทยก่อน
ครับ
อันนี้เป็นก้าวแรกและก้าวต่อไปถึงค่อยยกเครื่องประเทศไทย
ฮะ
วันนี้เราคุยกันในวาระของการยกเครื่องเพื่อไทยก่อนนะ
ครับ
ฉะนั้น คนที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยถ้าเราจะตั้งข้อสังเกตว่าการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ล้วนแล้วไม่ได้ก้าวขึ้นสู่ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลย เท่าที่ผ่านมา
อืม ครับ
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่า วิธีคิดอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่อง ผิดกฎหมายอะไรแต่เป็นความแปลกหรือความ
อืม
คิดในมุมมองการบริหารจัดการในทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย จากมุมมองอดีตของพรรคไทยรักไทยที่ คุณทักษิณเคยเป็นหัวหน้าพรรคคนแรก แล้ว ก็มีกระบวนการนิติสงครามเกิดขึ้น จึงมีความคิดที่จะเปลี่ยนไป
อืม ครับ
นะครับซึ่งแตกต่างกับพรรคการเมืองอื่น
ค่ะ
อันนี้เราไม่ว่ากัน ฉะนั้นในมุมมองผมมีความค่อนข้างเชื่อว่าการยกเครื่องของพรรคเพื่อไทยอันนี้ จะไม่เป็นตัวชี้วัดว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะนำไปสู่ การก้าวไปสู่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
อืม
ครับ
มันจะอยู่ในวาระของการบริหารจัดการพรรค มันจะอยู่ในวาระของการรวบรวมความคิดเห็นของมวลสมาชิกของพรรค มันจะอยู่ในการรวบรวมมา การดำเนินการในทางการเมืองในระดับพื้นที่สร้างความนิยมพร้อมจะสู้ศึกการเลือกตั้ง
อืม
ค่ะ
และถึงวันนั้นแหละจะเป็นวาระของการนำเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่ก็ไม่ได้ปิดทางถึงขนาดว่า ถ้าหากว่ากระแสการตอบรับสูงสูงมาก เนื่องจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกฎหมายเนี่ยเปิดช่องให้ถึงสามคน
ครับ
ถ้าก้าวขึ้นไปสู่ตรงนั้นได้วิธีคิดถึงสถานการณ์ตอนนั้นถ้ามาเอาผนวกรวมกันแล้วอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรืออาจจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยซึ่งแตกต่างไปจากการวางกำหนดคนก็ได้
อืม
ครับ อ้าว ทีนี้
ผมเรียนคุณคุณก้องกับคุณเอนิดนึงครับสั้นๆว่า
ครับ ครับ
เนื่องจากเวลาทำพรรคการเมืองใหญ่เนี่ย เวลาบริหารจัดการในฐานะนายกรัฐมนตรีกับในฐานะ ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกับในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ย มันมีความซ้ำซ้อนและยุ่งยากและงานเยอะ
ครับ
ฉะนั้น จากประสบการณ์ที่เขาเคยเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาจึงแยกคนด้วยความที่มีพลพรรคมาก แต่วันนี้พอ มันเสื่อมถอยลงมาเนี่ยกระบวนการบริหารอาจจะเปลี่ยนไปได้บ้างแต่ผมก็ยังเชื่อในฐานะคนนอกที่มองเข้าไปข้างในนะ
ครับ
ว่า แนวความคิดการบริหารจัดการพรรคเพื่อไทยยังคงรูปแบบเดิมเป็นสัดส่วนส่วนใหญ่ ครับ
ครับ ทีนี้อยากมาชวนมาวิเคราะห์เรื่องคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคดีกว่า คุณจตุรนต์เนี่ยตัวเต็งที่มีชื่อเลย
ครับ
แล้วก็
อืม
คุณจุลพันธ์ก็มีชื่อเหมือนกัน เพราะว่าบอกว่าจะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่
อืม
มุมคุณศักดาเองใครเป็นเต็งมากกว่ากัน
ผมขออนุญาตแยกสั้นๆอาจจะไม่ละเอียดมากนะอยู่สองส่วนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะขอวิเคราะห์ให้คุณก้องคุณเอได้ฟังพร้อมกับท่านผู้ฟังไปด้วย
ครับ
และเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่า สถานการณ์นี้เนี่ยควรจะเป็นตัวเต็ง
ครับ
ในกรณีของคุณสมบัติของแต่ละคนที่ว่ากันเนี่ย ผมขออนุญาตยกตั้งแต่คุณจาตุรนต์ก่อน
ครับ
คุณจาตุรนต์เนี่ยมีภาพความชัดเจนในเรื่องของการเป็นนักการเมืองที่เป็นนักต่อสู้
อืม
เป็นนักการเมืองที่เชิงก้าวหน้าชัดเจน
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ มันปิดฝาไว้ก่อนแล้วว่าจะควรจะเป็นคนรุ่นใหม่ มันก็เลยมีความย้อนแย้งจากที่คุณสุริยะพูดไว้
อา
เอ๊ะมันใช่พรรค มันไปใช่คนรุ่นใหม่หรือไม่
อืม
แกก็ แกก็อายุเท่าไรแล้ว หก จะ เจ็ดสิบเอ๊ะหกหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
จะ เจ็ดสิบ
ครับ
ก็ไม่รุ่นใหม่ คือแกเคยรุ่นใหม่เมื่อสัก
อ่า
อาจจะสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วอะ ใช่ไหมคะ
อ่า
คุณศักดา อะต่อค่ะ
ถูกครับ แต่แต่แต่ความโดดเด่นของของพี่อ๋อยของคุณจตุรนต์เนี่ย
ค่ะ
มีความโดดเด่นในความเป็นภาวะผู้นำความเป็นนักการเมืองเชิงก้าวหน้า
อืม ค่ะ
เป็นนักการเมืองที่ใสสะอาดเราจะสังเกตเห็นไหมว่า ฉายแสงเนี่ยเป็นนักการเมืองบ้านใหญ่นะแต่ไม่ใช่บ้านใหญ่แบบ จังหวัดอื่น
อืม
ยังไงคะ?
ๆนี่คือคุณสมบัติเด่นคุณสมบัติดี
บ้าน บ้านใหญ่ฉะเชิงเทรา แล้วไม่เหมือนบ้านใหญ่อื่น ๆ ยังไงคะคุณศักดา
เอาสมมติมองบ้านผมเมืองชลเนี่ยพอบอกบ้านใหญ่
อา
คุณปลื้มอย่างเงี้ย
อาใช่
ค่ะ
คุณนึกถึงอะไร
<chuckles>
อ๋อ
อ่า ผมไม่รู้นะ
ภาพพจน์
อา
แต่ผมคิดว่าคุณเอเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่าง
เงี้ยเหรอ?
อา
อืมอืม
คือเห็นบ้านใหญ่อ่าบ้านใหญ่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยคิดยังไง
<chuckles> อืม
อา
หรือเห็นบ้านใหญ่อุทัยธานีอย่างเงี้ยคิดยังไง
เอา จะพูดตรง
อา
ๆ เลยก็ดูมีอิทธิพลแหละ อะ ถูกไหม?
อ่ะอ่ะก็ใช่แต่แต่มันมุมมองไงซึ่ง
ครับ
มุมมองมากกว่านั้น <chuckles>
ซึ่งบ้านใหญ่แต่ละที่ก็มี บ้านใหญ่แต่ละที่มีบริบทที่แตกต่างกัน
อา
ค่ะ
อันเนี้ยมันมันเป็นจุดเด่นและ จุดที่จะชี้ให้เห็นถึงความเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นหัวหน้าพรรคได้
อา
อืม อือ ๆ ๆ
วันนี้เนี่ยถ้ามองว่าการยกเครื่องของพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะ ฟื้นฟู พรรคการเมืองเนี่ยมีอยู่สี่ระดับ
อือฮึ
ระดับหนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะของการก่อร่างสร้างพรรค
ค่ะ
ระยะที่สองเนี่ยถ้าหากว่าเติบโตเป็นไปได้ตามเป้าหมายก็จะเป็นระยะของการเฟื่องฟู แต่วันนี้พรรคเพื่อไทยอยู่ในระยะที่สาม คืออยู่ในระยะที่กำลังจะเสื่อมถอย
ค่ะ
ซึ่งต้องดำเนินการ ฟื้นฟูพรรค
อืม
การเลือกหัวหน้าพรรคครั้งนี้ จะสอดคล้องกับการฟื้นฟูพรรคหรือไม่อันนี้ก็เป็นเพื่อนประเด็นเหมือนกัน
อ
อื
ื
ม
ม
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ขออนุญาตพักไปเดี๋ยวจะเป็นการเชียร์ไปมากเกินไป ทีนี้พอมาดูคุณจุลพันธ์
ครับ
ซึ่งมวลสมาชิกเนี่ยก็เห็นพ้องด้วยสำหรับคนที่อายุห้าสิบปี คุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นสสมาถึงห้าสมัย และคุณจุลพันธ์เนี่ย
อืม ครับ
เป็นสสที่มีอัตลักษณ์เชิงลักษณ์ที่สามารถสื่อสารในทางการเมืองได้
อืม
ถ้าหากจะยกเครื่องโดยเอามอตโต้ว่าเราคำนึงถึงคนรุ่นใหม่หรือการมีส่วนร่วมของคนที่ผ่านการเมืองมาหลายสิบปีกับคนที่จะเข้าสู่การเมืองเพราะมันจะอยู่ในโหมดของการเลือกตั้งคุณจุลพันธ์ก็เหมาะสำหรับการตอบโจทย์ข้อนี้เหมือนกัน
อ
อืม
ื ม
ทีนี้จะต้องไปดูแบบอีกทีว่าถ้าคุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยคนที่จะทำงานที่เคียงบ่าเคียงไหลนั่นคือเลขาธิการพรรคเลขาธิการพรรคควรจะเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยมันจะเห็นความใหม่ไปอีก
ครับ
step หนึ่งเพื่อให้เกิดความชัดเจนของการยกเครื่อง
ค่ะ จริง ๆ อาจจะเป็นคนเดิมก็ได้ไหม
ประเด็น
คุณสรวงศ์ก็ดูจะไล่เลี่ยกับคุณจุลพันธ์อยู่
อ่า อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็มีความเป็นไปได้
อืม
วงเล็บสูง
อาเป็นไปได้สูง
ส
สูงนะไม่ใช่ศูนย์นะ
สูง ไม่ใช่ ศูนย์ นะสูง
สูงสูงใช่ไหมพี่
สูงสูงสูง
สูง
<chuckles>
อ่าสูงมากสูงเป็น
ค่ะ
ครับ
เออ
ไปได้เป็นไปได้มาก
ค่ะ
อืม
ๆ
ส่วนข้อที่สามเนี่ยคนที่สามเนี่ยต้องต้องต้องพูดถึงคุณสุทิน
เดี๋ยวนะพี่ พี่ศักดานิดหนึ่งก่อนจะไปคุณสุทิน ดิฉันถามคุณจุลพันธ์เพิ่มอีกนิดหนึ่ง คุณพ่อคุณจุลพันธ์เนี่ยออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วสับเละเลยเหมือนกันนะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่าในการขึ้นดำรงตำแหน่งอะ คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เนี่ย โอ้โฮ ระบายความอัดอั้นตันใจยืดยาวเลยอะ
ต้องมองอย่างนี้ครับท่านสมพงษ์เนี่ยท่านเนี่ยเป็นสสมาหลายสมัยเคยมาเป็นสสชลบุรีท่านเป็นสสตั้งแต่ปียี่สิบเก้านะ
อืม
ครับ
ค่ะ
พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าซึ่งนานหลายปีแล้วในขณะที่คุณสมพงษ์เนี่ยขณะนี้ด้วยความเคารพท่านอายุแปดสิบสี่ปี
อืม
อืม
ถ้าจะยกเครื่องบอกว่าพรรคการเมืองเนี่ยขณะนี้มันพัฒนาการไปเยอะแล้วมันมีพรรคพรรคที่เป็นพรรคแข่งขันกันอย่างเช่นพรรคประชาชนเขาเอาคนรุ่นใหม่มายี่สิบ
ค่ะ
สามสิบ สี่สิบ
อืม
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบกว่าสามสิบ สี่สิบเนี่ยเยอะมากแล้วในขณะที่อย่างคุณสมพงษ์เนี่ยมันจะเหมาะสมหรือไม่แม้กระทั่งการทำงานในประสิทธิภาพประสิทธิผลในสภาเนี่ยมันเห็นความเทียบเคียงกันอย่างชัดเจน
อืม
พอพอมาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเชิงประจักษ์ก็คือคุณสมพงษ์ก็เกิดความรู้สึกว่าเวลาจะใช้ผมก็ใช้เวลาจะแทรกแซงผมก็แทรกแซง
ค่ะ
ไม่ให้เกียรติไม่ให้ไม่ให้ความรู้สึกกัน
อืม
นั่นเป็นการที่จะยกเครื่องโดยเอาคนใหม่เข้ามาแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ซึ่งผมมองเนี่ยมันเป็นเรื่องของอาการอาการของความรู้สึก
น้อยใจ
ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย ที่สามารถทำอะไรได้
อืม
และก็มอบหมายให้ทำคุณสมพงษ์นี่เป็นหัวหน้าพรรคนะ
ครับ
เคยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วย
ใช่ ค่ะ
อ่า ทีนี้พอมันมีกระบวนการของการ ให้คนอื่นนะมามีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการพิจารณาคัดคน มันก็เกิดความรู้สึกตรงนี้ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องของการสื่อสารและทำให้เกิดเป็นประเด็นมากกว่า
อืม อืม ค่ะก็ไม่เกี่ยวกับลูกเนาะ
ครับ
อา คุณจุลพันธ์ก็ว่าไป
ไม่เกี่ยว
อดีตรัฐมนตรีช่วย
ซึ่ง
อะ มีผลงานอีก อืม
ใช่ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยคุณสมพงษ์เนี่ยก็ขมวดไว้ด้วยเหมือนกันว่าการลาออก
ค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้ปรึกษาลูกชายเลย
เออลูกไม่รู้ เออใช่
ใช่ใช่
ๆ บอกลูกไม่รู้
นั่นเป็นการออกที่เปิดทางให้ลูกด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง
อืม ๆ ๆ ค่ะๆ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ อา ไปคุณสุทิน
ในขณะที่
อืม
ในขณะเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะ
อ้าวได้เลย
ครับ
คุณจุลพันธ์
ค่ะ <chuckles>
ในขณะที่คุณจุลพันธ์เนี่ยได้เชิงสัญลักษณ์เนี่ย
ครับ
ในทางการเมืองก็เป็นผู้แทนอยู่ห้าสมัย
ครับ
อืม
ในขณะที่เป็นรัฐมนตรีก็ตอบ ในสภาและนอกสภาได้ดีชัดเจนในบทบาทของรัฐมนตรีช่วยคลัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยคุณจุลพันธ์เนี่ย เป็นคน วงในของภาคเหนือใช้คำว่าวงในของภาคแล้วกันไม่วงในของคน
อา
อืม
วงในภาคเหนือนะครับอืม
ทีนี้ความเป็น พอเป็นคนเหนือนี่เป็นคนเชียงใหม่เนี่ยเชิงสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแยกไม่ออกกับเชียงใหม่
ค่ะ
อันนี้เลยเป็นคุณสมบัติเด่นที่เพิ่มขึ้นมา
อืม ค่ะๆ
เห็นไหมเวลาเรามองอย่างนี้
อา
อ่า
ๆ ต้องดู
อันนี้ได้เป็นจุดเด่นเป็นจุดเด่น
ลึก ๆด้วยนะ ค่ะ
คนในบ้าน
เออเหมือนคนใน
อืม
ต้องถือว่าเป็นคนในบ้าน
ครอบครัวอะ ว่างั้นอืม
อา
ๆ
คน แล้วแต่คุณเอจะมองจะพูด
ค่ะๆ
<chuckles>
<chuckles> อา เชิญต่อคุณสุทิน คลังแสง
ทีนี้มาของของพี่สุทินนี่เคารพกันพี่สุทินก็มีความชัดเจนในความเป็นนักการเมืองที่มีตัวตน
ครับ
อืม
สองพี่สุทินเนี่ยมีความชัดเจนในลักษณะการเป็นภาวะผู้นำในทางการเมือง เหมาะสมที่จะ เป็นหัวหน้าองค์กรในระดับหัวหน้าพรรคหรือไม่ถือว่าเหมาะสม
อืม
แต่พี่สุทินก็คล้ายๆกัน พี่สุทินเนี่ยเป็นเชิงสัญลักษณ์ของผู้นำของฝ่ายการเมืองในซีกเพื่อไทยที่อยู่ภาคอีสาน
อืม
ถ้าหากว่าจะตึงคนอีสานหรือจะสร้างความยอมรับกับสสอีสานของพรรคเพื่อไทยการเอาพี่สุทินยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเหมาะสม เพราะมันจะทำให้ความแข็งแกร่งของสสภาคอีสานซึ่งมีสถานการณ์ การลบพุ่งการขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเกิดเป็นประเด็นได้เหมือนกันเพราะหัวหน้าพรรคเชิงสัญลักษณ์มาอยู่ที่ภาคอีสาน
อืม
การตอบโจทย์ในทางการเมืองการคิดค้นการแก้เกมในทางการเมืองที่สุทินไม่เป็นสองรองใคร
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่อย่างว่าแหละ ท่านสุทินเนี่ย ก็เหมือนเป็นด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ภูธรน่ะ
อืม
อืม <chuckles> <chuckles> เข้าใจ
เห็นภาพเนาะ
ครับ
อา ใช่
อ่า
ๆ ๆ
เป็นด็อกเตอร์การเมืองอ่า
อื ม ๆ ๆ
ทีนี้ขอวกกลับไปอีกนิดนึงที่คุณหมอชลน่าน
ค่ะ
อา
คุณหมอชลน่านก็มีชื่อเป็นแคนดิเดตแต่คุณหมอชลน่านถูกขอขออนุญาตใช้แบบภาษาชาวบ้านหยิบมาใช้งานแล้ว
อืม ใช่ เคยเป็นมาแล้ว
อืม
เคยเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว
ครับ
แต่ตอนนั้นที่เป็นหัวหน้าพรรคในภารกิจในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
อืม
แล้วก็เกิดเป็นประเด็นในลักษณะการจับมือข้ามขั้ว
อืม
ค่ะ
ซึ่งความทรงจำตรงนั้นก็ยังไม่เลือนไป
ครับ
มันจะเหมาะสมหรือไม่แต่
อืม
อืม
ด้วยความชัดเจนในมุมมองการเมืองการเป็นดาวสภาความเข้าใจในความรู้การเมืองและกฎหมายชัดเจนมาก
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือเคยหยิบมาใช้แล้วและความทรงจำตอนจับมือข้ามขั้วจะเป็นอย่างไร
อา อืม อาจจะมีภาพจำเนาะ ให้คนเห็นแล้วมันนึกถึง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือในทางการเมืองเราเรามองไปในเชิงก้าวหน้า
ครับ
ก้าวต่อไปก็จริงอยู่ครับคุณเอคุณก้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะลืมไม่ได้ในแบบการวางแผนยุทธศาสตร์การเลือกตั้งต้องไม่ลืมประเด็นที่จะถูกหยิบยกมาในสนามการเลือก
อา
อืม ๆ
ตั้งที่จะ
ก็เป็นบาดแผลเหมือนกัน
ต่อสู้ห้ำหั่น
อืม
คุณหมอชลน่าน
หรือสร้างประเด็น
ค่ะ
อ่า
อะ เหลืออีกมีใครอีกอะ
นะครับ
คุณประเสริฐ คุณสรวงศ์ พี่ศักดามองยังไง?
คุณประเสริฐเนี่ยผมมองว่าเหมาะสมสำหรับถ้าหากว่าจะเป็นควรจะเป็นแม่บ้าน
เลขาพรรค
เพราะเลขาธิการพรรคเลขาธิการพรรคเนี่ยต้องมีทั้งบูทั้งบุญอยู่ในตัว
เลขาพรรค
อืม
อืม
และที่สำคัญต้องดูแลสสได้ซึ่งคุณประเสริฐเคย
มีบู๊มีบุ๋น อา แล้วมีแบงค์ด้วยไหมพี่?
มีบูมีบุญ
<chuckles>
<laughs> หมุน
<laughs> หัวเราะเออ
บุญในที่นี้ก็อาจจะ
<chuckles>
บุญน้ำเลี้ยงก็ได้
อา
อ๋อ โอเค ค่ะ
อืม
อา
อา
แล้วก็เคยทำหน้าที่นี้มาแล้วถามว่าดีไหมดี
ใช่ ๆเคยทำมาก่อน อืม อืม
แต่วันนี้เนี่ยการดูแลสสการสนับสนุนสสสำหรับสนามเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมีคุณมันมีคุณสุริยะเป็นคนตั้งแท่นอยู่แล้วฉะนั้นตรงนี้จึ
อา
อืม ๆ
งไม่ใช่ประเด็น
ครับ
อืม
มันอยู่ที่คุณสุริยะจะมอบความไว้วางใจให้หรือไม่ซึ่ง
ค่ะ
คุณประเสริฐเนี่ยก็ไม่มีข้อบกพร่องในตำแหน่งเลขาธิการนะ
ค่ะ
อา
เพราะเลขาธิการก็คือแม่บ้านหัวหน้าพรรคก็เปรียบเสมือนพ่อบ้านซึ่งต้องไปประสานภายนอกต้องโชว์ภาพลักษณ์ของความเป็นพรรคและก็แสดงอัตลักษณ์ของความเป็นตัวตน
อืม ค่ะ
ส่วนเลขาธิการพรรคจะทำหน้าที่ในการทำงานหลังบ้านให้ประสบความสำเร็จเรียกว่าเป็นฝ่ายอำนวยการหรือเป็นฝ่ายสนับสนุนนั่นเอง
ครับ
อืม ค่ะ อามีใครอีกไหม
อืม
เอ่อ อา มีคุณสรวงศ์นะ
คุณพงษ์กวิน
คุณพงษ์กวินอ๋อแหม
คนพงษ์กวิน
ดูพี่ติดใจคุณพงษ์กวินจังเลย มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย?
<chuckles>
เอ่อผมติดใจเพราะว่าคุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
<chuckles> จึงรุ่งเรืองกิจ
อ๋อ กับคุณอาสุริยะ
พูด พูดพูดให้เป็นบรรยากาศนะว่า
อา
ครับ
ค่ะ ๆ
คุณพงศ์กวินเนี่ยถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมา
ครับ
แต่ด้วย character และก็ประสบการณ์เนี่ยยังไม่เป็นที่ประจักษ์
อืม
อืม
แต่ข้อเด่นเด่นมากเด่นสูงมากก็คือ
คือ
ผมเชื่อว่าคนนามสกุลเดียวกันย่อมเป็นที่ไว้วางใจที่จะใช้จ่ายการสนับสนุนการ support
ค่ะ
อ่า
อา
แต่ประเด็นนี้เนี่ยมันอยู่ในวาระของการยกเครื่องขนาดใหญ่
ค่ะ
มันต้องยกเครื่องแบบ rebrand เลยความเป็นคนรุ่นใหม่แต่ยังไม่เชิงประจักษ์แม้จะมีความไว้วางใจจากการสนับสนุนทุนให้กับสสก็ตาม
อ่า
อืม
เวลามันหักกบลบหนี้กันแล้วเนี่ยสัดส่วนมันผมคิดว่าพลังการสนับสนุนเนี่ยสำหรับมวลสมาชิกวงเล็บที่เป็นสสอยู่เนี่ยมันไม่สูง
ครับ
คุณพงศ์กวินก็เลยเข้าใจแล้วก็อาจจะไม่ประสงค์ที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้
อืม
อืม
จึงไปทำภาระหน้าภารกิจหน้าที่อื่นก็ได้
ค่ะ อืม
เป้าหมายหลักใหญ่ใจความของพรรคในขณะนี้ก็คือหนึ่งหยุดการเลื่อนไหลหยุดการออก
ใช่
ของสส
ครับ
สองเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่เพื่อจะดึงคนใหม่เข้ามาเติมเต็มสำหรับบางส่วนที่หายออกไปและก็ทำให้คะแนนสสในการเลือกตั้งไม่น้อยกว่าบวกลบสองร้อย
ค่ะ
และก็ข้อสามก็คือพรรคยังจะต้องเดินต่อไปโดยไม่มีคนที่ใช้นามสกุลชินวัตรมาเป็นหัวขบวน
อืม
ครับ อ่า
อืม
แล้วฟังจากการวิเคราะห์มาแล้วเนี่ย ในมุมของคุณศักดาเอง ถ้าจะให้เลือกให้กันการ rebrand เพื่อไทยเนี่ย อ่ะถ้าเกิดตัดตัวเลือกแล้วตอนนี้มีใครในใจฮะ
อืม
เวลาเราทำอ่า antigen choice เนี่ยนะ
ครับ
ข้อข้อสอบเนี่ยผมก็ตัดให้เหลือ choice น้อยที่สุด
ครับ
ผมก็ขอวิเคราะห์สองคนแล้วกัน
ครับ
ในมุมของผมเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าจะเป็นไปได้แต่หมายถึงว่าท่านอื่นที่ผมไม่ได้หยิบขึ้นมา
ครับ
มองแบบเชิงวิเคราะห์เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่เก่งท่านไม่ดีท่านไม่เหมาะสมนะ
ครับ
แต่ในมุมมองของผมที่มองจากคนนอกเข้าไปหนึ่งพี่อ๋อย
อ่า คุณจตุรนต์
พี่อ๋อยเนี่ยจะเป็นภาพลักษณ์ในทางการเมืองที่มีความโดดเด่นเด่นชัด
อืม
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยลักษณะของพี่อ๋อยคุณจาตุรนต์เนี่ยจะเป็นหัวหน้าพรรคในเชิงการต่อสู้และประนีประนอมอยู่ในตัว
อืม
อืม
ความคมชัดความแหลมคมรวมหมายถึงการแก้ปัญหางานหน้าไซต์ในทางการเมืองเนี่ยมันมีหน้างานในการการเมืองนะที่จะต้องตอบสื่อจะต้องอธิบายขยายความหรือจะตั้งประเด็นเปิดประเด็นเบี่ยงประเด็นก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าคุณจตุรงค์ทำหน้าที่นี้ได้ดีติดอยู่นิดเดียว สองข้อเล็ก
ครับ
ค่ะ
ๆหนึ่ง พี่อ๋อยเนี่ยมีความย้อนแย้งกับกับหลายคนเพราะพี่อ๋อยมีภาวะการผู้นำสูง
ครับ
อืม
อืม
รวมไปกระทั่งอาจจะย้อนแย้งกับคนที่สนับสนุนการเลือกตั้งหรือ อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักไทยด้วยก็ได้
อืม ครับ
อืม อาอีกคน
ข้อสอง ข้อสองเนี่ย
ค่ะ
คนที่ก็จะเป็นคน support ให้กับผู้สมัครของพรรคเนี่ย จะ ไว้เนื้อเชื่อใจหรือเปล่า
อืม
ในการ ที่หัวหน้าพรรคเนี่ย จะต้องเซ็นชื่อส่งคนลงบัญชีรายชื่อนะ
ค่ะ
แล้วคนที่จะล่วงรู้จะจะต้องดีเบตกันจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ย หัวหน้าเนี่ยจะรู้มากกว่าคนอื่นมิฉะนั้นคน มิฉะนั้นแล้วจะเกิดความย้อนแย้งกัน
อืม
ดังนั้นถ้า ถ้าคนที่เห็นด้วยแล้วหัวหน้าพรรคไม่เห็นด้วยเนี่ย มันจะเป็นประเด็นในอนาคตในการจัดตัวผู้สมัครบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะมันกำหนดได้เลยใครจะเป็นสสบัญชีรายชื่อ
ครับ
อยู่ในลำดับที่ได้หรือลำดับที่ก้ำกึ่ง
อา ค่ะ
อืม
อะ เราได้ฝั่งหนึ่งแล้ว
อ่า
ฉายแสง อีกฝั่งหนึ่ง คลังแสงไหม เจอกันหรือจะยังไง?
อือ
ผมเทน้ำหนักไปที่คนภาคเหนือ
อา พระ
คุณจุลพันธ์
จุลพันธ์
อา
คุณจุลพันธ์
ค่ะ
ครับ
เนี่ยคุณจุลพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ต่อสู้ทางการเมืองที่ เอ่อเอ่อ
ที่แบบชนิดเข้าป่าเข้าเขาอะเนาะพี่อืม
ถึงลูกถึงคน แต่คุณจุลพันธ์จุลพันธ์เนี่ยเชิงในลักษณะของการบุญ เชิงในลักษณะความแหลมคมในเรื่องของประเด็นการเมืองหรือรวมแม้กระทั่งการรอบรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมีความเด่นชัด
บุ๋น ค่ะ อืม
ใน
ค่ะ
อืม
สภาวะผู้นำตรงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยผูกติดกันกับ การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือปากท้อง
ค่ะ
ฉะนั้นบุคลิกของคุณ จุลพันธ์เนี่ยก็จะเหมาะสมในข้อนี้ ที่สำคัญที่สุดของที่สุดก็คือ
อืม ครับ
คุณจุลพันธ์เป็นคนเชียงใหม่
อา สำคัญที่สำคัญที่สุด
อืมอืม
สัญลักษณ์
ครับ
สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของ สกุลชินเมื่อถอยไปแล้วเนี่ย ความเป็นคนเชียงใหม่ก็ยังผูกติดที่จะต้องยึดโยงกันอยู่อันนี้มัน
ค่ะ
อืม
เป็นความแนบแน่นที่บ่งบอกไปถึงความไว้เนื้อเชื่อใจ
อา
และมันก็จะเข้าข้อว่าที่คุณคุณจตุรนต์นี่แหละครับว่าเป็นคนที่จะถึงเวลาแล้วจะคุยรู้เรื่องหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าคุณจุลพันธ์คุยรู้เรื่อง
อา
อืม ค่ะ
อ่าเนี่ยเป็นข้อเด่น
โอเค
และที่สำคัญ
คุ ค่ะ
มันจะเข้ากับหลักการที่คุณสุริยะได้โปรยไว้ว่า อยากได้คนรุ่นใหม่คุณจุลพันธ์อายุห้า
อืม
อืม
สิบปีเอง
ครับ
แต่พรรษาการเมืองเนี่ยถือว่า เข้ากันกับคุณจะ วิสันไป
ค่ะ เราได้คู่จับมือแล้วนะคะ จาก เอ่อ พี่ศักดานะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคู่จับมือพรุ่งนี้จะเป็นใครอย่างไรนะคะ แล้วใครจะถึงมง แล้วเดี๋ยวอาจจะได้เชิญพี่มาคุยอีกทีว่าเห็นหน้าเห็นตาหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้ว เส้นทางจะเป็นอย่างไร
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณศักดานพสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ก้องพี่เอครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะ คุณก้องก็มองว่าเป็นคุณจาตุรนต์ฉายแสง
ครับ กับคุณจุลพันธ์
อมรวิวัฒน์นั่นเองนะคะ
จับมือเพื่อจะรอฟังใครจะมงใช่ไหมฮะ
ใครจะได้มง คนมอบมงคือคุณอุ๊งอิ๊ง
<chuckles> ครับ
หัวหน้าเพื่ออะไรนะ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะ
ใช่มา